ทุกวินาทีมีค่า กู้ชีวิตจาก STROKE หรือโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน เช็คอาการดังต่อไปนี้นะคะ จำง่ายๆคือ พูดลำบาก ปากตก ยกไม่ขึ้น หรือตัวย่อว่า F คือ face A คือ arm S คือ speech T คือ time Act fast save life แชร์คลิปนี้คือการแบ่งปัน ช่วยเสริมสร้างให้คนไทยมีสุขภาพดีค่ะ แชร์ Amaris East Meets West Integrative Wellness คนไข้อายุ แปดสิบ ปี มีโรคประจำตัวคือความดันสูง ไขมันในเลือดสูง เบาหวาน หลังจากเกษียณต้องต่อสู้กับโรคเรื้อรัง คุณหมอบอกว่ามีอาการไตเสื่อมด้วย แม้ว่าจะไปหาหมอเป็นประจำ แต่บางครั้งก็ลืมกินยา และไม่ใส่ใจในการเลือกกินอาหาร มักจะเลือกสิ่งที่ถูกใจ โดยไม่สนใจว่าจะมีสารอาหารที่มีประโยชน์หรือไม่ วันหนึ่งขณะนั่งดูทีวีและกินก๋วยเตี๋ยว จู่ๆก็อ่อนแรง ร่างกายซีกขวาทั้งซีกอ่อนแรง มือสั่น พูดไม่รู้เรื่อง หน้าซีด ทำให้ช้อนหล่นจากมือเสียงดัง หลานสาวที่นั่งเล่นมือถืออยู่ หันมาดู ปรากฏว่าคนไข้ล้มลง นอนหายใจรวยรินอยู่บนพื้น หลานสาวรีบโทร หนึ่งหกหกเก้า เรียกรถพยาบาลมาอย่างรวดเร็ว เพราะทุกวินาทีมีความหมาย ที่ห้องฉุกเฉิน หมอพบว่าคนไข้หมดสติ เรียกไม่ตอบสนอง ความดันเลือดสูงขึ้นในขั้นรุนแรง ผิวหนังเย็นและชื้น หายใจไม่สม่ำเสมอ แขนขาอ่อนแรงซีกขวา รูม่านตาขยาย หมอรีบใส่ท่อช่วยหายใจ ให้ออกซิเจน เจาะเลือดส่งตรวจที่ห้องปฏิบัติการ ให้สารน้ำทางหลอดเลือด และรีบส่งตรวจ ซี ที สแกนสมองโดยทันที ผล ซี ที สแกนสมองพบว่ามีเลือดออกในสมองซีกซ้าย หลานสาวถามคุณหมอว่าคุณยายของเธอจะหายไหม คุณหมอตอบว่าทีมแพทย์กำลังทำหน้าที่ทั้งช่วยชีวิตให้สำเร็จ และหลังจากนั้นคุณยายของเธอจะต้องฟื้นฟูร่างกาย เพราะการที่มีเลือดออกในสมองในครั้งนี้ อาจมีผลเสียหายต่อการพูด การเคลื่อนไหวและความจำ โรคประจำตัวที่มีอยู่ ทั้งความดันสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยเสี่ยง คนไข้ได้รับการรักษาโดยการผ่าตัดสมอง เพื่อนำเอาลิ่มเลือดออก รวมทั้งควบคุมรักษาระดับความดันเลือด ติดตามระดับน้ำตาล และเกลือแร่ในกระแสเลือด รวมทั้งระวังภาวะแทรกซ้อน หลายวันผ่านไป คนไข้มีอาการดีขึ้น หมอให้ประเมินสมรรถภาพของร่างกาย ทั้งเรื่องการเคลื่อนไหว การรับความรู้สึก การสื่อสาร การกลืน การขับถ่าย รวมทั้งสภาพจิตใจ เพื่อจัดทำแผนเวชศาสตร์ฟื้นฟูในลำดับต่อไป โรคหลอดเลือดสมองหรือ STROKE แบ่งออกได้เป็น สาม ลักษณะ จำง่ายๆคือ ตีบ แตก และขาดเลือดชั่วคราว แบบที่หนึ่ง หลอดเลือดสมองตีบ เกิดจากการอุดตัน เช่นคราบไขมันหรือมีลิ่มเลือด แบบที่สอง หลอดเลือดสมองแตก เกิดจากความดันสูง เส้นเลือดโป่งพองและแตก หรือเป็นผลจากยาต้านการแข็งตัวของเลือด แบบที่สาม หลอดเลือดสมองขาดเลือดชั่วคราว เรียกว่า ที ไอ เอ หรือ มินิ STROKE ค่ะ นอกจากอาการแขนขาอ่อนแรง ปากเบี้ยว มุมปากตก พูดไม่ชัดหรือพูดไม่ออก อาจมีอาการอื่นๆ เช่น อาการชาหรืออ่อนแรง สับสน มึนงง ตาเห็นไม่ชัด ตาพร่ามัว ปวดศีรษะเฉียบพลันแบบรุนแรง อาเจียน เดินลำบาก สูญเสียการทรงตัว ซึ่งความรุนแรงขึ้นกับตำแหน่งที่เกิด และขนาดของเนื้อสมองที่สูญเสียการทำงาน โรคหลอดเลือดสมอง พบบ่อยในผู้สูงอายุ ผู้ชายมีความเสี่ยงมากกว่าผู้หญิง ความเสี่ยงจะมากขึ้นในคนที่มีโรคเรื้อรัง เช่นโรคอ้วน ไขมันในเลือดสูง เบาหวาน โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ โรคหยุดหายใจขณะหลับ ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นในคนที่ใช้ชีวิตแบบไม่ออกกำลังกาย สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช็คอาการดังต่อไปนี้นะคะ จำง่ายๆคือ พูดลำบาก ปากตก ยกไม่ขึ้น หรือตัวย่อว่า F A S T F คือ face หมายถึงปากเบี้ยว มุมปากตก A คือ arm หมายถึงแขนขาอ่อนแรงซีกใดซีกหนึ่ง S คือ speech พูดไม่ออก พูดไม่ชัด T คือ time หมายถึงทราบเวลาที่เกิดอาการ และหมายถึงเป็นภาวะฉุกเฉิน รีบไปโรงพยาบาลโดยด่วนค่ะ กรณีที่มีอาการมินิ STROKE แม้ว่าจะหายแล้วก็ควรไปพบแพทย์นะคะ แชร์คลิปนี้คือการแบ่งปัน ช่วยเสริมสร้างให้คนไทยมีสุขภาพดีค่ะ ความสุขเริ่มต้นที่สุขภาพดี ติดตามช่อง YouTube หมอขวัญ Amaris จิ๊กซอว์สุขภาพ โฟกัสเรื่องผิวสวย สุขภาพ และ mindset